ขอต้อนรับคุณเบิร์ตณัฐพงษ์และคุณเบนซ์นันทพัฒน์ครับ
สวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มีสองคู่รักยืนอยู่ข้างๆผมเลย
ครับ
วันนี้ความมั่นใจเป็นยังไงครับคุณเบิร์ตครับ
ก็ดูทุกวัน
ครับ
นะฮะทางภรรยากับลูกเนี่ยเขาจะเล่นผ่านมือถือไปด้วย
โอ้
ครับ
นี่ตัวจริงเลย แล้ววันนี้มั่นใจไหมว่าเราจะได้เงินกลับบ้านไป
ส่วนตัวผมไม่มั่นใจเลยแต่ผมมั่นใจในตัวเขาครับ
คุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงเหยี่ยวข่าวเจ้าของวลีฮิตติดปากอนุวัฒน์จัดให้
แย่แล้ว
โอ้
ที่กลายมาเป็นคอลัมน์ข่าวสุดฮอตของช่อง 7 HD คำถามก็คือ
โอ้
ไม้โทบนโลโก้อนุวัฒน์จัดให้อยู่ที่ตำแหน่งใด จะเล่นภาพคุณอนุวัฒน์หรือกลับไปภาพป้ายเตือนครับ
ถ้ากลับไปเล่นภาพเมื่อกี้กลับสถานีไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไอ้เล่นภาพนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะกลับสถานีได้ถ้าคุณตอบผิดนะฮะ
คือ ด้วยศักดิ์ศรีครับเราต้องเลือกภาพนี้
ครับ ต้องเลือกภาพนี้
ครับผม
มั่นใจนะฮะ
ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจทั้งคู่เลย
มั่นใจแล้วพี่สู้เขาแย่แล้ว
คุณเลือกมาแล้ว 30 วิวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
ช่วยได้ไหมเนี่ย
ต้องเธอเลยล่ะ อนุวัฒน์ ลงมาอีกไว้ถ้าลงมาลงมา
ไม้โท
ลงมา ขวาไปอีกนิดนึง
โอ้ยน้ำเมา
โหยากมากอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ไม่รู้ยากมากอ่ะไม่ ถึงพี่ตอบไม่ได้หนูก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ขยับไปอีกนิดนึง
ลงเหรอ
ไม่ขวานิดเดียวนิดเดียวพอละพอละพอละ
หมดเวลาครับถามคุณเบิร์ตเลยคุณเห็นโลโก้นี้บ่อยไหม
ทุกวันครับ
ทุกวันแล้วเราเคยตั้งใจมองไหม
นะฮะ ไม่เคยตั้งใจมองเลยครับ
ไม่เคยตั้งใจมอง
คือมองเดินผ่านโปสเตอร์แล้วก็โลโก้นะไปมีสนามข่าวมีอนุวัฒน์จัดให้มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ววางแบบนี้มั่นใจขนาดไหน
หนุ่มอย่าโกรธเบิร์ดนะหนุ่มนะ
มาลุ้นกันครับว่า 10,000 บาทนี้จะเป็นของฝั่งคุณเบิร์ตคุณเบนซ์หรือเจมส์กับโฟกัสจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อม เรดาร์สแกนครับ
จะได้กลับสถานีไหม
ถูกต้องครับ ดูเหมือนคุณเบิร์ตไม่ได้ดีใจดูเหมือนโล่งใจ
โล่งใจฮะโล่งใจ
นะฮะนั่นเลย
เห็นไหมเขาป้ายไม่ขยับเลย
เป๊ะมากพี่
นะครับไม้โทบนโลโก้อนุวัฒน์จัดให้อยู่ตำแหน่งนั้นนี่เต็มๆเป็นแบบนี้
โอ้โห
เห็นว่าบอกแล้ว
10,000 บาทสะสมไปเลยครับ
โอ้